อยู่ระยองต้องรักระยอง เกิดระยองต้องรัก
แปลงใหญ่ไก่พื้นเมือง เกิดจากการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรผู้เลี้ยงและพัฒนาไก่ชนบ้านหนองค้อ โดยเริ่มต้นจากการเลี้ยงไก่ชน เพื่อเป็นรายได้เสริมจากการทำสวน ซึ่งจะเน้นผลิตไก่ชนเป็นหลัก เนื่องจากขายได้ราคาดี ส่วนที่ชนไม่ได้ก็นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในชื่อแบรนด์ไก่หนองค้อ แปลงใหญ่ไก่พื้นเมือง มีข้อมูลพอสังเขปดังต่อไปนี้ ผู้จัดการแปลง นายทวิช สุวรรณ ข้อมูลแปลง ชนิดสัตว์ ไก่พื้นเมือง สายพันธุ์ไก่ชีระยอง และประดู่แดงบ้านค่าย จำนวนสมาชิกแปลงใหญ่ 40 ราย จำนวนไก่พื้นเมือง 5,500 ตัว ผลิตได้ 19,800 ตัวต่อปี ซึ่งแนวคิดในการเลี้ยงไก่พื้นเมือง คือ ไก่พื้นเมืองเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่เลี้ยงในท้องถิ่นมาอย่างยาวนาน สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ได้แก่ เป็นไก่กีฬา เป็นไก่สวยงาม และเป็นอาหารโปรตีน ซึ่งสามารถเลี้ยงเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพเสริมจากการทำสวนได้ ทำให้มีรายได้เป็นประจำ และสามารถเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้ ซึ่งแปลงใหญ่ไก่พื้นเมืองมีผลการดำเนินงานตามหลักการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ทั้ง 5 ด้านดังนี้ 1. ด้านการลดต้นทุน มีการนำวัตถุดิบที่เหลือจากโรงงานอุตสาหกรรมผลิตแป้งมันกลายเป็นกากมัน นำมาผ่านกรรมวิธีหมักกับยีสต์ ได้เป็นกากมันหมักยีสต์ นำมาผสมกับอาหารสำเร็จรูปในอัตราส่วน อาหารสำเร็จรูป 2 ส่วน ต่อ กากมันหมักยีสต์ 1 ส่วน มาให้ไก่กิน สามารถลดต้นทุนได้ร้อยละ 20 2. ด้านการเพิ่มผลผลิต มีการใช้ตู้ฟักไข่แทนการฟักของแม่ไก่ ทำให้ลูกไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ 15 ต่อรอบการผลิต และมีการอนุบาลลูกไก่แทนการเลี้ยงของแม่ไก่ ทำให้ได้จำนวนไก่เพิ่มขึ้น 3. ด้านการพัฒนาคุณภาพผลผลิต ฟาร์มได้รับรองมาตรฐาน GFM 4. ด้านการบริหารจัดการ มีการประชุมและมีการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ได้แก่ 1. สำนักงานเกษตรจังหวัด เรื่องการพัฒนาเป็น Smart Farmer 2. สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ เรื่องการทำบัญชีฟาร์ม 3. สหกรณ์จังหวัด เรื่องการตลาด 4. สถานีพัฒนาที่ดิน เรื่องการทำน้ำหมักชีวภาพ 5. ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์จังหวัดระยอง เรื่องการทำอาหารลดต้นทุน 5. ด้านการตลาด มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้แก่ 1. ไก่หนองค้อต้มน้ำปลาสมุนไพร 2. ไก่ย่างเกลือสมุนไพร 3. แหนมไก่พื้นเมือง 4. ไส้อั่วสมุนไพร โดยมีสโลแกนว่า อร่อยเลิศรส สดสะอาด ปลอดภัย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แปลงใหญ่ไก่พื้นเมือง ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลมาโดยตลอด ทำให้เกษตรกรมีการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ส่งผลให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไปค่ะ
ยังรักระยอง อยู่ระยองต้องรักระยองเกิดระยอง